ตอน มะกอกป่านะครับ บางท่านเขาก็ชำตัดกิ่งมาชำก็กิ่งขนาดใหญ่เลยนะครับขุยมะพร้าวที่แช่น้ำเอาไว้1คืนแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะได้ ขึ้น ก็คือมีดนะครับ ก็เราจะเอาเชือกแบบไหนที่มันทนนะครับที่มันก็จะได้ ขูดเนื้อเยื่อ นะครับ ตุ่มตอนใหญ่มากนะครับ รากมันจะออกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นกันนะครับ ครับอันนี้ก็คือต้นมะกอกป่านะครับ ก็ไม่ได้เอามาปลูกนะครับเพราะว่า มันเกิดมาเองนะครับเพราะว่าเรากินซื้อส้มตำมา แล้วก็เราเอาเมล็ด มันมา ทิ้งเอาไว้แถวนี้มันก็เกิดมาเองนะครับ นี่ก็คือต้นมะกอกนะครับ กิ่งใหญ่ๆ อยู่ข้างบนนี่เราก็จะทำการตอนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียม รถ แล้วเตรียมบันได ที่จะขึ้นไปตอนนะครับเพราะว่าเราขึ้นที่สูงเราก็ เซฟตัวเองเอาไว้นะครับ ผมก็จะได้เอา ไอ้เชือกมารัดติดกับรถนะครับ ก็แน่นหนานะครับเพราะว่า บันไดแบบนี้นะถ้าเรา ทรงตัวไม่ดีก็จะทำให้มันล้มได้นะครับก็จะทำให้ อุบัติเหตุแล้วก็เจ็บตัวได้นะครับ ครับกิ่งที่ผมจะ ตอนในวันนี้นะครับก็เป็นกิ่งขนาดใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ามันจะ กิ่งมันจะขึ้นสูงนะครับเพราะว่ากิ่งนี้มันจะตัดออกอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะโดนสายไฟ ตรงนี้นะครับ ก็จะทำการตอนอยู่กิ่งนี้ เพราะว่ากิ่งก็ใหญ่เราก็ต้องใช้ ปุ๋ยมะพร้าวที่เยอะมากแล้วก็ใช้ถุงใหญ่มากนะครับกิ่งขนาดนี้ก็ตอนได้เหมือนกันนะครับ กิ่งนี้จะเป็นกิ่งแก่แล้วก็จะเป็นกิ่งแขนงนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะตอน ขนาดนี้แล้วครับ เดี๋ยวยังไงถ้าตอนออกราก แล้วผมก็จะมาทำการตอนกิ่งแขนง พวกนี้ทีหลังนะครับ อันนี้ยอด อย่างสวยเลยครับ ก็ กินกับน้ำพริกแล้วก็พวกลาบหมูลาบปลา แล้วก็กินกับอะไรก็อร่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ฝาดนะครับมันออกเปรี้ยวๆหอมๆนะครับมันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของมะกอกนะครับ ได้ ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำเอาไว้1คืนแล้วนะครับ เพราะว่า ให้ปุ๋ยมะพร้าวนี่มัน ซับน้ำอิ่มตัวนะครับมันจะได้มีความชื้นให้กับ ต้นไม้ที่เราตอนนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ ถุงพลาสติกนะครับ6 คูณ 10นะครับ เพราะว่า เราต้องใช้ถุงใหญ่ หน่อยเพราะว่ากิ่งมะกอกที่เราจะตอนนี่มันรู้สึกว่ามันใหญ่นะครับ มันใหญ่ เราก็ต้องใช้ปุ๋ยมะพร้าวที่เยอะนะครับ ก็ใช้ถุง6 คูณ 10ก็แล้วแต่ขนาดที่เราจะเอาว่ากิ่งใหญ่กิ่งเล็กนะครับอันนี้มันก็ไม่มีสูตรที่ตายตัวนะครับ ถ้ากิ่งเล็กๆเราก็เอาเล็กลงมาก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มที่จะบรรจุเอาปุ๋ยมะพร้าวใส่ถุงนะครับเอาบรรจุใส่ก็ประมาณนี้แหละครับก็ปุ๋ยมะพร้าวก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ากิ่งมันใหญ่นะครับ ขึ้นไปตอนที่ ขึ้นบันไดนะครับจะขึ้นที่สูงนะครับ ก็เราทำอย่างแข็งแรงแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือมีดนะครับ ก็คือ มีดตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งติดตาแล้วก็ต่อยอด ได้นะครับมีความคมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเชือกนะครับก็เชือก ธรรมดานี่แหละครับ ก็เราจะเอาเชือกแบบไหนที่มันทนนะครับที่มันทน อยู่ได้เป็นเดือนนะครับ ก็โอเคแล้วเราก็จะไปดูกิ่งกันนะครับ กิ่งที่เราจะใช้นะครับเราก็ จะตัด ใบ ออกก่อนนะครับ ให้มันโล่งก่อนนะครับ แล้วก็เราจะ คว้านตรงนี้แหละครับ มันบังปะ ตอนนี้เราก็ทำ คว้าน เปลือก ออกแล้วนะครับเราก็จะได้ ขูดเนื้อเยื่อ ขูดออกให้หมดนะครับ เนื้อเยื่อนี่ถ้าเราขูดไม่หมดเนี่ยมันก็จะมีน้ำเลี้ยง ให้แก่ ต้นกิ่งที่เราตอนนะครับมันรากมันจะไม่ออกนะครับ เราก็พยายาม ขูดออกให้หมดนะครับเราก็จะตัดน้ำเลี้ยงออก เพื่อที่จะไม่ให้ มันไปเลี้ยงกิ่ง มันไปเลี้ยงกิ่งไอ้ ข้างบนนะครับ เพราะว่า ถ้ามันไม่มีอาหารไปเลี้ยงมันก็จะออกราก เพื่อจะ อยู่รอดนะครับ ผมขอทำการขูด ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ขูด เนื้อเยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะได้เอา ตุ้มตอนนะครับ ตุ้มตอนใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ตุ้มตอนก็จะมาทำการ ครอบอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะมาผ่าตุ้มตอนกันนะครับก็ จะผ่า ช่วง กลางๆประมาณ2 นิ้วกว่านะครับ ก็ จะผ่า ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ เอานะครับหลังจากนั้นเรา ก็จะมา หุ้มนะครับ พยายามให้ตรงที่มันออกรากนี่อยู่ตรงกลางเลยนะครับ เพราะว่ารากมันจะออกรากมันจะออกตรงนี้นะครับ ก็กิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ถ้ากิ่งเล็กจะทำง่ายนะครับอันนี้กิ่งมันใหญ่ กิ่งมันใหญ่แล้วก็มัน รู้สึกว่าเวลาหุ้มเนี่ยมันจะลำบากนิดนึง ก็หลังจากที่เรามาเสร็จแล้วก็มารัดให้แน่นนะครับ แล้วก็เราจะมารัดช่วงล่างกัน หลังจากนั้นเราก็จะมารัดช่วงล่างกันนะครับ ก็รัดให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาหมุน ก็ขนาดนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกิ่งใหญ่มากนะครับ ก็หลังจากนั้นเรา อาทิตย์หนึ่งเราก็จะมาดู ว่ามันจะมีรากออกไหมก็ประมาณ ถ้ามันจะออกก็ประมาณ3 อาทิตย์แหละครับ3 อาทิตย์นี่ก็น่าจะเห็นราก ก็อีก อาทิตย์หนึ่งก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อาทิตย์ที่2ก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งว่ารากมันจะ โผล่ให้เห็นไหมครับ เพราะว่า ก็ติดตาม ต่อไปนะครับ ติดตามผลงานต่อไปว่าตอนมะกอกป่านี่ จะได้ผลไหม ก็ยังไงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยว เราก็จะมาดูกันว่า จะมีรากออกไหมขอฝาก ช่องสวนสิริพัตราของทองอาซีด้วยนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิป ใหม่ๆอีกต่อไปนะครับ สวัสดีครับ